พระวัดป่าวันตาลนี่จะมีแต่พระประเภท ซาดบ่อยเข้าใจไหม คำว่าบ่อยคือหมายว่าเหลือเหลือ เสือเหลือซาดเหลือซาดเหลือ หรือว่าซาดบ่อยบ่อยนี่เป็นคำถ้าเป็นคำถามเหลือเหลือ ที่ยังเหลือออก อันนี้ไอศกรีมกระเทียมให้พระวรางบอกให้พระวรางองค์แก่ แล้วก็ถามพระกันนั้นถามมา ถามแบบไม่ได้เรื่องแบบซาดบ่อย แล้วก็โมโห เลยระลึก เลยระลึกไอ้ซาดบ่อได้ เราอยู่ห้วยทราย ท่านจำพรรษาห้วยทราย4 ปี อาจารย์กงแก้วท่านอยู่บ้านหนองสูงหนองสูงคำชะอีนั่นแหละ ห้วยทรายคำชะอีหนองสูง ไปหาวัดท่านจากวัดเราไปถึงวัดท่านมัน2 ชั่วโมงอยู่ดู2 ชั่วโมง 25 นาทีเดิน ไกลอยู่นะ พอเห็นเราไปก็ ท่านก็รีบบอกเณร เณรก็มีแต่เณรน่ารักนะ อายุประมาณ11 12 ปีนะ มันน่ารัก กว่าท่านที่น่าโมโหว่าไง แล้วมองดูเณรน่ารัก ตาใสแป๋วนะ นี่พอเห็นเราไปท่านก็รีบบอกแล้วปกตินิสัยท่านอาจารย์กงแก้วนี่เป็นคนใจดี ไม่เคยเห็นท่านดุใครนะ แล้วก็พอดีเณรมา เรียกเณรมาพอเห็นเราไปท่านเอ้าท่านอาจารย์มา ท่านก็บอกเณรเณรก็อยู่นั่นแหละ บอกเณร นี่นะเรียกเณรมา สองเณร น่ารักด้วยกัน เรียกเณรมาสองเณร เณรปุ๊บว่ามาก็มานั่งคุเข่า นั่งคุเข่าประนมมือฟังตาใสแป๋วเราดูจริงๆนี่ นี่นะจะบอกนะท่านว่านี่นะ ให้ไปเอาเสื่อให้ไปเอาเสื่อกุฏินี้ว่างั้นนะ แล้วก็ให้ไปเอาหมอนกุฏินี้ มาถวายท่านอาจารย์แต่ท่านไม่ได้บอกว่ากี่ผืน ให้ไปเอาเสื่อกุฏินี้ แล้วก็ ให้ไปเอาหมอนกุฏินี้เรามองไปเห็นทั้งกุฏินั่นแหละกุฏิหลังนี้ก็ดีหลังนี้ก็ดีเพราะเราจะสังเกตนี่นะ ทั้งนี้ก็ตาใสแป๋วนั่งคุเข่าจ่ออยู่แล้วก็ดู แต่เรามันเข้าใจแหละเพราะว่าท่านก็กุฏินี่แล้วก็ดูมองไปกุฏินี่ก็เห็น แล้วไปเอาหมอนกุฏินี่มองไปกุฏินี่ก็เห็น ทีนี้มันจะเข้าใจไหมเดนไปดูนะ ที่ท่านสั่งเข้าใจเราเข้าใจหมดแล้วท่านพูดซ้ำอีกนะ นี่เข้าใจไหมล่ะท่านก็บอกอีกให้ไปเอาเสื่อ หลังนี้ให้ไปเอาหมอนหลังนี้ มาถวายท่านอาจารย์ก็จะได้พักผ่อนว่างั้น ทีนี้เพราะว่า พอเสร็จแล้วท่านย้ำนะเข้าใจแล้วนะ ท่านยังบอกอีกย้ำอีกแล้วทีนี้คอยดูมันจะปฏิบัติยังไงวะพอศาลามันไม่ได้สูงนักหรอก สูงประมาณสักเมตรหนึ่งศาลานะ พอลงไป ถึง ลงไปบันไดปั๊บแล้ว หันหน้ากลับมานั่งคู่เข่า ซาดบ่ คือทางนู้นทางภูไทยเขาเรียกซาดเสือสาดซาดสามอย่างนี้ก็อันเดียวกันแหละ ทางภูไทยเขาเรียกซาด พอลงไปปุ๊บปั๊บหันหน้ามาอีก มันนั่งคู่เข่าดีนะมันซาดบ่ โอ้ยยังไม่เข้าใจอยู่เลยแล้วก็บอกอยู่ แล้วจึงไปเอาแล้วก็สังเกตเอามาจะถูกต้องไหม ไปกุฏิแล้วว่าได้เสือมาอยู่ แล้วนี่ก็เลยหมอนมาเรา เนี่ยครั้งที่บอกเราได้พิจารณาคือท่านก็เป็นอาจารย์สอนคน เราก็เป็นอาจารย์สอนคน ผู้ที่มาเกี่ยวข้องก็คือผู้มาศึกษาอบรมกับเรา เพราะฉะนั้นเวลาท่านสั่งเณรแต่นี่เณรมันก็ เรียกว่ามันเล็ดลอดคำสอนไปหน่อยละ ไม่เหมือนพระเนาะ มันแต่พอขบขันดี บอกชัดเจนแล้วลงไปยังหันหน้ากลับมาซาดบ้า โอ้ โหแต่ตัวมันน่ารัก มันที่เรียกเสือมาให้เรา ทีนี้เรามาประมวลแล้วนะพวกนี้เข้าใจไหมพวกนี้พวกซาดบอดทั้งนั้นแหละเต็มตลาดพูดอะไรมันไม่รู้เรื่องสอนอะไรมันก็ไม่รู้เรื่องพระของเราก็ดีประชาชนทั้งหลายก็ดีมีแต่ประเภทซาดบอดเข้าใจไหมมันไม่ได้เรื่องนะประเภทซาดบอดนะ พระเข้าใจไม่ได้พูดอย่างนี้เหรอ หรือจะให้บอกอยู่ว่าซาดบ่อีกเหรอไม่ว่าไง ท่านอาจารย์กงแก้วท่านใจดี ไม่เคยเห็นท่านดุท่านด่าใครละ ดูอย่างกับเณรนั่นนะ ขบขันลงไปแล้วเข้าใจหมดไอ้เราก็เข้าใจหมด ลงไปบันไดหันหน้ากลับมา นั่งคุเข่าด้วยนะ นั่งคุเข่ากันมาซาดบ่อ มันขบกันจะตาย ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็น่าดุเลยเลยวะแหลกเลย อันนี้ดู มันตัว เล็กๆตาใสแป๋วน่ารัก ที่ว่าซาดบอกควรอยู่นะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่านั้นมาซาดบอกตีเรา ปากเลย แต่นี่มันเป็นเด็กมันเลยน่ารักเลยเพราะว่าซาดบอก เราเลยไม่ลืมขบกันนี้นี่แหละพวกลูกศิษย์ของเรานี่เข้าใจไหมมีแต่พวกประเภทซาดบอด ทั้งนั้นเลยนี่เห็นไหมเป็นยังไงประเภทซาดบอดนี่นะ มันเลยจะตายครูบาอาจารย์ที่สอนแต่เรามันไม่เหมือนท่านอาจารย์กงแก้วสิมาซาดบอดซาดบอดมันเดี๋ยวตีปากเข้าใจไหม ท่านอาจารย์กงแก้วท่านดีไอ้เรามันไม่เป็นอย่างนั้นที่มาซาดบอดซาดบอดยิ่งมากๆเต็มวัดเต็มสลายแล้วคนนั้นก็ซาดบอดคนนี้ก็ซาด แล้วตายเลยแหละเราเข้าใจไหมต้องเอาไม้ช่วยตี ไม่งั้นตาย เพราะลูกศิษย์มันหลายคน มีแต่ประเภทซาดบอดเท่านั้นเหล่านี้ประเภทซาดข้างหลังนี่ก็ซาด ข้างหน้าก็ซาดรอบตัวมีแต่ซาดบอด ทั้งนั้นท่านเข้าใจเปล่าเราที่พูดนี่ล่ะ มันเรื่องของ ขบขันก็จะเอามาพูดบ้างเนี่ย มันเรื่องขบขัน ลูกเรานี่มีเรานี่มันมีแต่ลูกศิษย์ประเภทซาดบอดทั้งนั้นมันเลยจะตาย